โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen phantom parade อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาหาตัวละครอย่างเกโทนะครับผมก็คือเพิ่งเข้ามาเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เป็นเกโทสีฟ้านะครับ สามารถไปดูคลิปที่ผมทำล่าสุดได้นะสำหรับตัวละครสายสีฟ้าเนาะว่ามีตัวไหนใช้งานดีบ้างนะครับ ในส่วนของเกโทหลักๆเลยคือผมจะเห็นเขาเอาไปลงหอคอยนะ ก็ถามว่าต้องมีไหมเอาตรงๆก็คือข้ามได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัว limited นะครับผมเนาะก็เหมือนกับในส่วนของยูตานั่นเองนะที่เป็นตัวละครจากภาคซีโร่นะครับผมเนาะก็จะมาพร้อมกับการ์ดด้วยนะ การ์ดค่อนข้างดีเลยนะสำหรับการ์ดของตัวเกโทนะครับผมเนาะโอเค ก็มีทั้งหมด 2 การ์ดนะครับ แต่การ์ดก็คือการ์ดเนี้ยค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าอะไร เมื่อใช้ skill ท่าไม้ตายนะครับผมก็จะมอบพลังคุณไสยใน 65%ให้กับตัวเอง 2 turn นะครับผมเนาะถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับมอบอัตราการเติมเกจนะครับผมท่าไม้ตาย 20%ให้กับตัวเองนาน 3 turn นะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะ แล้วก็จะมีในส่วนของการ์ดนี้ครับผมการ์ดนี้นะครับเมื่อใช้ skill คำสั่งหรือ skill ไม้ตายนะครับมอบพลังคุณไสย 45%ให้กับตัวเองนาน 1 turn นะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังไสยเวท 10 หน่วยให้กับตัวเองนะครับต่อมาก็จะเป็นการนี้ครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับมอบพลังไสยเวทเพิ่มขึ้น 15%ให้กับตัวเองนะครับผมเนาะก็จะประมาณนั้นนะส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะผมมีใบสุ่มอยู่ทั้งหมดประมาณ 12 ใบนะสามารถไปแลกในร้านกิจกรรมได้นะครับก็เป็นกิจกรรมเดียวกันเลยนะครับผมไม่ได้มีกิจกรรมมาเพิ่มนะแต่ว่าเราสามารถแลกของเพิ่มเติมได้ก็คือในส่วนของใบสุ่มตู้เกโทนะครับถ้าใครมีแต้มเหลือเนี่ยก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับแลกได้ทั้งหมด 5 ใบนะรวมแล้วจะเป็นทั้งหมด 15 ใบนะครับมาเดี๋ยวเราจะกดทีละใบแล้วกันเนาะเพื่อว่ามันจะดวงแบบมาหรือเปล่านะครับมาก็มาก็คือได้ไม่มาก็คือไม่ได้นะครับโอเคไปก็มีแค่นี้แหละผมก็ไม่อยากจะกดเพิ่มนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดก็อย่าคาดหวังมากนะสำหรับการที่เราจะสุ่มเกรดโทเนาะอุ๊ย Black Flash ไหม <laughs> อย่าคาดหวังมากครับแต่ก็มีหวังอยู่บางคนก็กดแบบใบได้หนึ่งใบเดียวได้ใบฟรีได้อ่ะโอเคครับเหลืออีกกี่ใบเหลืออีก8ใบครับมาลุ้นกันโอ้โหอันนี้จริงผมอยากจะกดทีละ10ใบนะแต่ว่ามันกลัวไม่ได้ไง <laughs> ก็เห็นเขาว่ากดทีละใบมันก็มีโอกาสออกอยู่เนาะ Black Flash ไหมโอ้โหไม่ Black Flash ครับเฮ้ยได้การ์ดเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบไปครับทุกคนการ์ดใบนี้ครับโอ้โหการ์ดนี้อ่ะโอ้โหได้ลุ้นได้ลุ้นโอ้โหเป็นไง คือถ้าได้การ์ดโอ้โห เสียดายจัดอะนึกว่า ถ้าออกการ์ดโอ้โหการ์ดที่มานะ มันจะสุดเกินเลยนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแบ็คแฟตอุ้ยอันนี้มีโอกาสออกอยู่เฮ้ย ขอตัวละครได้ไหมกดโจมา โอ้โห เหมือนกับจะมีโอกาสแต่ว่ามันไม่ใช่ครับผมถ้าเป็นแบ็คแฟตเนี่ยโอกาสมันก็จะเพิ่มมากกว่านี้นะ หมัดฟ้ามาแล้วอ่ะ ไม่รู้นะมันแล้วแต่ดวงนะไอ้พวกเนี้ย ต่อให้ติดแบ็คแฟต ก็ลองลุ้นอยู่ดีนะครับ อ่ะมาครับรอบสุดท้ายนะครับเรายังเหลืออีก3ใบนะในการที่เราจะไปทำ quest ในการแลกนะครับ โอ้โหรอบนี้ โอเคครับก็ ถือว่าโอเคอยู่เราได้การ์ดมาใบหนึ่งนะสำหรับการ์ดหน้าตู้นะครับถามว่าการ์ดใบนี้มันใส่ให้กับตัวละครไหนได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอปรับก่อนนิดนึงที่ผมปรับอันนี้ไว้ นะครับได้การ์ดมาเป็นการ์ดใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเขาเวลากดใช้นะครับผมก็จะมอบคุณไสยนะครับ 40% ก็คือมันน้อยนะแต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของการ ฟื้นฟูพลังไสยเวทก็คือน่าจะฟื้นมานานนะครับ10หน่วยให้กับตัวเองนะก็ สามารถใช้กับตัวพวก support ได้นะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับผมก็จะมอบพลังคุณไสยเพิ่มอีก15นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้เนาะก็ถือว่าถ้าเรากดเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด55นะครับถือว่ามันก็ยังน้อยอยู่นะสำหรับในส่วนของการ์ดใบนี้นะครับเนาะเนี่ย45เป็น50ใช่ไหม ก็เป็น60นะถ้า60มันก็คือแบบ การ์ดทั่วๆไปเลยนะครับผมเนาะก็ถือว่าโอเค <laughs> ปลอบใจตัวเองสักหน่อยนึงโอ้โห ก็ยังดีนะ ก็ยังดีที่ยังแบบว่ายังออกมาให้เราเห็นลุงนะครับผมแต่เสียดาย <laughs> เสียดายไม่ใช่ตัวละครแล้วก็ไม่ใช่การ์ด คู่หูที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะยังไงก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้กันนะครับสำหรับการที่เรากดใบฟรีนะครับผมแนะนำว่าให้เราใช้แค่ใบฟรีก็พอนะครับผมเนาะหรือว่าถ้าใครจะรี ID ตอนนี้เนี่ยยังทันอยู่นะครับผมเนาะเราก็จะมากดในส่วนของตู้เกโท10ใบนะครับผมตู้ภาคศูนย์ตู้ยูตะอีก10ใบนะครับแล้วก็ ตู้ของเมงูมิเนี่ยออกไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะให้เรารีหา2ตัวนี้ให้ได้ครับผมโดยการที่เราใช้ใบฟรีนะครับผม มันก็คือมันจะดีแต่ว่า มันอาจจะแบบทำ damage ได้น้อยสักหน่อยหนึ่งเราก็ต้องไปรอในส่วนของตู้ของเมงูมิเนี่ยให้มันลงในส่วนของตู้ปกตินะครับเพราะว่าเมงูมิเนี่ยสามารถหาได้จากตู้ปกติเหมือนกันนะครับผมเนาะแล้วก็ ไอ้ตู้ปกติเนี่ยที่เราพูดถึงก็คือ ตู้นี้นะครับผมแต่ว่าเนี่ยตู้นี้นะครับ แต่ว่านะครับถ้ามันลงตู้ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสุ่มนะครับผมสุ่มตัวละครตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวที่ลงตู้ปกติด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสุ่มตัวใหม่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสออกพวกเมงูมิด้วยนะครับผมเนาะแต่ว่ามันต้องรอในส่วนของเกมอัปเดตนะแต่ว่ามันจะไม่มีตัวหน้าตู้อย่างเช่นตัว limited ก็คือตัว ในส่วนของเกโทกับในส่วนของตัว ยูตะนะครับผมถ้าเกมมันอัปเดตแล้วอะอย่างเช่นในส่วนของตัว เราไปสุ่มโทจิใช่ไหมโทจิแล้วมันมีตัวละครที่ลงตู้ปกติก็คือเมงูมิแล้วก็ตัวอื่นใช่ไหมเราจะมีโอกาสสุ่มหาตัวพวกนั้นได้ แต่ว่าตัว limited ก็คือตัวอย่างเกโทกับตัวของยูตะพวกนี้มันจะไม่ลงตู้ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราดองใบสุ่มสีขาวไว้เราก็จะไม่มีโอกาสได้ในส่วนของตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าตัวของเมงูมิเนี่ยเรายังมีโอกาสหาได้ในอนาคตนะครับถ้าใครที่แบบว่าจะเน้นเก็บในส่วนของตัว limited เลยนะครับก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็มารีหานะครับผมในส่วนของเกโทกับยูตะอาจจะรีหาเก็บไว้สัก1 ID ก็ยังดีนะครับผมเนาะเพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเราอยากจะเก็บตัว limited ก็สามารถทำ ID ไว้อีก1 ID ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับนอกจากว่าคุณจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับไปไต่หอคอยรอนะครับผมเพื่อที่จะทดลองระบบนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปในส่วนของเซิร์ฟ JP ให้แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมรอสุ่มอาจารย์โกโจอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปอาจารย์โกโจให้นะไม่รู้ว่าตอนนี้มันเปิดได้ยังนะสำหรับในส่วนของเซิร์ฟ Japan เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้ามันเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะไปสุ่มอาจารย์โกโจนะครับถ้าได้ยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้แล้วกันนะสำหรับในส่วนของอาจารย์โกโจเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ